สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชรชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ป่นปลาดุกหรือว่าแจ่วปลาดุกพี่น้อง ก็จะมี หอมผักแพรวเนาะพี่น้อง ภาษากลางเรียกอย่างนอกผักแพรวนี่ ก็พริกก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เนื้อปลาดุกนะครับ เราแกะเอาแต่เนื้อมันเนาะ คอยติดตามดูนะครับ ก็เอาพริกลงไปเลยครับ ต้องลงปิดไว้นะครับ บางคนก็เอาป่นลงเนาะ บางคนก็ทำพริกป่นนะครับ ทีนี้ก็เอาเนื้อปลาลงเลยครับ เนื้อปลาลงไปเลย โขลกๆครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากเนาะ พอแล้วครับ เราน้ำต้มลงไปนะครับ น้ำที่เราต้มปลานี่แหละ พอครับ ก็เอาน้ำปลาลงไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะเค็มครับ เราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะครับ ต้มน้ำปลาร้าไปแล้ว ทีนี้ก็ ขาดไม่ได้ครับพี่น้อง รสนัว ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ทำง่ายๆครับ แจ่วปลา ก็เอาหอมลงไปเลยนะครับ หอมผักแพรวแล้วพี่น้อง ใส่หมดเลยหอม ก็คนๆครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ น้ำน้อยไป เดี๋ยวเอาน้ำใส่นิดนึงนะครับ ดูแลน้ำจะนิดน้อยนิดนึง หน้าตาน่ากินไหมครับคุณ FC แซ่บๆ ป่นปลากินกับผักลวก ลวกผักพี่น้อง ขอชิมดูก่อนนะครับ รสชาติได้หรือยังเนาะ โอเคเลยครับ แซ่บๆ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ แล้วเสร็จแล้ว แซ่บๆ พี่น้อง อันนี้ก็ป่นปลาดุกนะครับ หรือว่าแจ่วนะครับ ทำเป็นน้ำยาขนมจีนก็ได้เลยนะครับ เราต้องใส่น้ำอีกนิดนึงนะครับ ใส่มันเยอะ ก็ทำง่ายๆ ครับ น้ำยาขนมจีนเนาะ ทำง่ายๆ นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เป็นไงครับ หน้าตาน่ากินไหมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ